พบกับน้อยนาโนนะคะ ตอนนี้น้อยอยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ น้อยพามาดูแปลงข้าวของคุณ
ประภาสแพรบัวครับ
ค่ะอยู่บ้านเลขที่เท่าไหร่คะ
ไอ23/1หมู่ 4ตำบลเทพนคร จังหวัดกำแพงเพชรนะ
ค่ะ คุณก๊อฟเนาะคะ
ฮะ
คุณก๊อฟ ใช้ผลิตภัณฑ์ X ไคโตพัทกับรุ่งโรจน์นาโนเนี่ย คุณก๊อฟฉีดไปแล้วกี่ครั้งคะเนี่ย
สองครั้งนะ
สองครั้งคุณก๊อฟใส่ข้าวพันธุ์อะไรคะเนี่ย
เบอร์20อะจัดมิน
คุณก๊อฟประทับใจไหมคะเนี่ย
ก็ดีอยู่ฮะ
ข้าวมันจะเขียวใบตั้งเนาะ
ใช่มันใส่ปุ๋ยไปแล้วมันใส่ปุ๋ยหนักไปแล้วมันยังไงมันไม่งามฮะมันตั้งนะฮะ
มันไม่งาม คราวนี้เราก็เลยเอาทางใบช่วยใช่ไหมคะ
ใช่
จัดมินเบอร์20สวยเนาะทั้งหมดนี่9 ไร่เนาะอันนี้วัยรุ่นทำนานะคะเนี่ย <laughs> คุณก๊อฟขาถ้ามีคนโทรมาสอบถามโทรสามารถโทรมาหาได้ไหมคะ
ได้
เบอร์โทรเบอร์อะไรคะ
0988073633
อีกรอบค่ะ
0988073633ครับ
ค่ะ ข้าวจัดมินของเรานะคะ แล้วก็โทรมาหาคุณก๊อฟของเราได้เลยนะคะ ดูค่ะ สวยงามมากเลย ใบเดียวตั้งเนาะคุณก๊อฟเนาะ
ใช่
จัดมินเบอร์20
ใส่ปุ๋ยหนักไปแล้วทุกทีมันจะใบมันจะแบบหงิกเลยฮะ นี่มันไม่หงิกเลย
มันก็จะเขียวเขียวทนเขียวนานเนาะ สวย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 
แต่ถ้าจริงจริงๆทุ่งนู้นจะดีกว่าทุ่งนี้ฮะ
จริงเหรอ
ใช่
พาพี่น้อยไปดูอีกทุ่งได้ไหม
แต่หญ้ามันเยอะ
อ๋อ อีกแปลงนึงหญ้าเยอะเนาะ สวยสวยสวย สวย แน่นดีเนาะพี่โมเนาะข้าวเขาเนาะ
แน่นเกิน
โอ้เกินไปฮะแน่นเกินไป
<laughs>
เนี่ยก็ได้ดี
สวยงาม นี่มันแห้ง จังหวัดกำแพงเพชร อันนี้เขาปลูกว่าปลูกไว้ขายหรือว่ายังไงคะ
อันไหนฮะ
ลูกว่า
ต้นว่าไม่รู้พอมาปลูกเฉยๆเนี่ย
เพราะว่า
ไม่รู้จะปลูกอะไร
<laughs> แต่